เยอะนะป่าอยู่ในพื้นร้อนนั่นดุ
ปุ่น ป่าเยอะแยะปุ่น
ระวังเนอะระวังอ๋อมันปูถ้าอยากกินมันนะ
ปูครบมันนะกะ
อันนี้ต้นอะไรอย่างปะลี
ปูครบอ่ะ นี่ต้นกบ ปูมันกินบด นี่แต่ว่าเนี่ยหอยตีนปูมันเตียวนะเป็นเส้น
อ๋อ
เอาเลี้ยงปลากับปูด้วยกันเหรอ
ด้วยกันด้วยกันกระปู ปลาก็เป็นอาหารของปูเนี่ยพูดเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะปูนะ
อันนี้หอย
ไหน
พูดเดี๋ยวนะอะไรพูด
หอย
หอยยัง
น่ะ
เชอรี่
นั่นก็ตัวน้อยนี่มาโดน
เนี่ยเนี่ยกรอบยังสองตัวนะ
นะ
อ๋อตัวใหญ่ขนาด
ป้าหอยเนี่ย
เดี๋ยวว่าจะพี่ประเดี๋ยวมาเลี้ยง
เนี่ย
นี่จะเก็บมันน้อย
หอยจูบมีกะ
เอาแล้วอันที่เป็นขวดคือขวดอะไรอย่างเจ้า
เออน่ะไอ้ดุกเหรอ
อ๋อไหน
นี่ดุกเหรอปรากฏ
อันนี้ปลากดเจ้า
โอ๊ยปรากฏว่างง
ปลากดว่างงค่ะ ปลากดค่ะโดนโดนโดน
เนาะเนาะเนาะ
มันก็เรียกกันน้ำเนี่ย
เอาท่อร้อนอ่ะ
เอามาปล่อยค่ะไปไก่ทุ่งมาได้ที่มันตายมันโดนปูกบเดี๋ยวเดี๋ยวปู
เนี่ยนะปูแม่เนาะฮะนะฮะนะฮัลโหลฮะนะแม่เนาะฮะ
ไหน อ๋อมันเข้าไปอยู่ในหลืบ
จะ
ปลามันก็เป็นอาหารของปู
มันจะอยู่ในหลืบเนี่ยปูอ่ะ
ค่ะ
อืม
นี่นี่ปลานี่คือปลาไอ้นั่นปลาฉลาด
ปูนเอาปูนเอาบนปุ่นตวงเหรอ
อ๋อเนาะแปลงหูอะเนาะป้าลีมันแปลงหูอะน่ะ
นะก็นั่นแฝงคนเดียวถ้างูดินถ้างูนี่
ปุ่น
ออกขึ้นบนบก
ฮ่าฮ่าฮ่าในรูในรูค่ะมันแปลงรูเอง
อ่ะ น่าจะแฝงรูนั่นมันแฝงรูนั่นแหละ
อุ้ยมีต้นผักหวานด้วย ผักหวานผักหวานผักหอมผักอะไรอย่างก็
ไหน
ใบเตย
เดี๋ยวพูดผิดใบเตย
ใบเตยใบเตยนะอ่า
ทำโม
พูดผิดขอโทษ
ใช่
โอ้นั่นปลา
ค่ะเป็นคนดอย
นึกว่าปลาสะเด็ดอะเป็นปลานิลเนาะ
ปลานิลค่ะปลาสลิดก็มี
เป็นคนดอยค่ะ
ค่ะปลาสลิดมีจ้ะ
อันนั้นเนี่ยเสียชีวิต
แล้วมันการเปลี่ยนน้ำเขาก็เลยเอา
โอ้โหปุ่นไอ้ไอ้ดุกอะลูก
ปลาช่อน
ช่อนนะ
ป้าลีเก็บขายได้กี่วันล่ะปูอะ
ปลา อันนี้ปลาหมอหรือปลาอะไรคะเนี่ย
ฮะ โอ้ เก็บขายไปปลาลิมขายไปเลยไปกิน
อ๋อ
ปลาลิมไปทำ น้ำขนมจีน
ปลาลีนี่คืออะไร
ถ้าแปลงมันรอบเอิ้นตัวเนอะ
หอยฮะ
ทำไมต้องทำไอ้ตรงนี้
ไหน ท่อน้ำทิ้งเดี๋ยวเวลาจะเปลี่ยนก็มีออกน้ำไหลลง
อ๋อ
ตอนนี้ป้าปริก็เสียบไว้คือปิดน้ำ
อ๋อ
ได้ปริทำท่อเนี่ย
โอ้ปลาลิมปลาลิมปลาลิม
เออเราแบบต้องใจแบบที่มันปิดเป็น
แม่นก่อ
แต่มีสองท่อในเวลาเขาต้องมาตักน้ำออกนะแล้วก็
อ๋อ
เก็บน้ำ
ยอดไอเดีย
เอง นั่นแหละมันจะเด็ดนะ
คิดเองเออเอง
นั่นนั่นแหละทางนั้นน่ะ
แล้วปลาสะเด็ดที่ก็ป้าต้องออก
อันใหญ่บอกกับกีได้ตัวใหญ่ๆอ่ะ
แต่สายยางนี่กับรถโคไปอยากอะ
เนี่ย มันก็ทำอย่างนี้ก็พอกินแล้วน้องผม ถ้ามีบ้านอย่างเนี้ยมันเลยมันต้องไปซื้อปลากินเลยเนี่ย ถ้าอยากกินแล้วก็เอาถอดน้ำออกแล้วก็ตักออกเนี่ย นะ น้ำพริกถ้วยหนึ่งวันนั้นเอาสามตัวเอาไว้ ทำน้ำอ๋อเดี๋ยวน้องฟ้าเขาก็เนี่ย เนี่ยเขาอยากอยากกินเขาก็กินได้เนี่ย
อ๋อนี่ไงนี่ไงยังมีอยู่เลยมีร่องรอย
มันมีเชื้ออยู่นะมันปี้แบบเปิดเสี้ยงๆอะเปิ้นบอกมันเปิดกว้างๆมัน
เวลามัน
ว่าเขานี่อัน เอ็น อี อี อันเป็นนี่มัน
<laughs>